ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยผมอยู่ที่บริษัทศรีราชาฟาร์มจระเข้เขาเนี่ยเพิ่งเปิดรับสมัครตำแหน่งคนเลี้ยงจระเข้นะครับ ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยฮือฮาบอกว่าเฮ้ยแล้วคนเลี้ยงเนี่ยคนเลี้ยงเก่าเนี่ยอยู่ไหนยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าโดนกินไปแล้ว ทีมไขความจริงกับข่าว เวิร์คพอยท์ เนี่ยก็จะลงมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ
จากกรณีที่เป็นเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียล วันนี้ทีมข่าวได้เดินทางไปยังบริษัทศรีราชาฟาร์มจระเข้ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งเราได้พบกับนายวิสุคนแรง ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายจระเข้ขุนกับพ่อแม่พันธุ์ โดยได้ตอบคำถามประเด็นที่มาของการเปิดรับสมัครงาน
ไม่ได้หายไปไหนฮะยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ยังอยู่ปกติครบ32นะพี่นะ
ใช่ครับผม
คือหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างพี่
ครับ ถ้าเป็นคนเลี้ยงก็คือจะเป็นเรื่องการดูแลให้อาหารถ่ายน้ำอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีจับย้ายคัดไซส์
ครับ อืม
เวลาถ้าเลี้ยงไปแล้วตัวเขาไม่เท่ากันก็มีคัดตัวเล็กออกไปไว้ในกลุ่มเดียวกันเพื่อให้เขากินอาหารได้ทั่วถึงครับผมร่างกายก็ต้องแข็งแรงระดับหนึ่งครับเพราะเป็นงานเอาจริงคือเป็นงานที่ค่อนข้างใช้แรงเหมือนกันทั้งเรื่องยกตะกร้าอาหารจับย้ายบางทีก็ต้องมีอุ้มน้องบ้าง
ครับ อืม
เวลาย้ายอะไรเงี้ยฮะ
ก็คือจะต้องไม่กลัวจระเข้แล้วว่าง่าย
ใช่จริงๆกลัวไว้ก็ดีครับจะได้ไม่ประมาทเพราะหลักหลักถ้าพลาดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะประมาทมากกว่าคือจริงๆเป็นเน้นเพศชายครับเรื่องวุฒิการศึกษาเนี่ยไม่ได้จำกัดเอาไว้
ๆครับ
แต่ถ้าเพศชายก็อายุสักประมาณวัยรุ่นหนึ่งหรือว่ากลางคนเพราะถ้าอายุสูงวัยแล้วอะไรเงี้ยบางทีงานใช้แรงงานพวกเนี้ยอาจจะไม่ไหวครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับบริษัทศรีราชาฟาร์มจระเข้
ครับ ครับ
ตั้งอยู่เส้นถนนไปสวนเสือนะถ้าเคยมาสวนเสือน่าจะรู้ทาง
ครับ
แล้วก็เบอร์ติดต่อเป็น 038 338 101-2 ต่อฝ่ายบุคคลครับผม
ครับ เปิดรับสมัครกี่ตำแหน่งแล้วก็
เออ
ทวนอีกทีว่า ทำอะไรบ้างอะไรยังไงพี่
ครับตอนนี้เปิดรับ2ตำแหน่งครับเป็นพนักงานห้องอาหารคือเตรียมอาหารให้กับจระเข้แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งเป็นพนักงานเลี้ยงก็คือดูแลทั่วๆไปจระเข้เนี่ยครับผม
ครับ
เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์โรคโควิด-19 เริ่มคลี่คลาย ทำให้ธุรกิจของบริษัทกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง ส่งผลให้มีนโยบายในการเปิดรับสมัครพนักงานเจ้าหน้าที่ดูแลจระเข้มากขึ้น
นั่นแหละครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้จัดการบอกนะครับเหตุผลเนี่ยที่เปิดรับสมัครเนี่ยก็เพราะว่าอยากได้คนหนุ่มไฟแรงเข้ามาช่วยงาน ซึ่งคนที่เขาทำอยู่ก่อนเนี่ยเขาก็ยังทำกันอยู่เป็นประจำไม่ได้หายไปไหนนะครับ ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามายื่นใบสมัครได้ที่ทางบริษัท หรือว่าจะติดต่อผ่านทางเพจมาก็ได้นะครับ วิชาญแก้วดวงถ่ายภาพ พรชัยทองคำทีมไขความจริงข่าว เวิร์คพอยท์ รายงานข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริง